คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเครื่องมืออีกหนึ่งอันนะครับที่ควรจะมีติดบ้านไว้เลยนะครับ นั่นก็คือเลื่อยโซ่แบตเตอรี่จากแบรนด์ OSUKA นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น OCCS สี่สามศูนย์ P หนึ่ง นะครับ บาร์ยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่ หนึ่ง อัน แล้วก็โซ่ หนึ่ง อันนะครับ แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ ห้า แอมป์ หนึ่ง ก้อนนะครับ จะมีไฟบอกสถานะตรงนี้ด้วยนะครับ และอันสุดท้ายก็เป็นตัวเครื่องนะครับผมนี่นะครับ ขนาดกระทัดรัดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่บาร์เลื่อยแล้วก็โซ่กันนะครับ ซึ่งวิธีใส่ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เปิดฝาครอบออกแล้วก็เอาบาร์โซ่ใส่ เสร็จแล้วก็ปิดฝาครอบไปเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองใส่แบตเตอรี่แล้วลองใช้งานกันดูนะครับสำหรับสวิตช์การใช้งานนะครับ ถูกออกแบบมาให้มีปุ่ม safety ถึง สอง ชั้นนะครับ จะต้องกดแล้วก็บีบตรงนี้นะครับ ถึงจะเปิดใช้งานได้ และยังมีปุ่มปรับตั้งโซ่แบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องถอดออกมานะครับ แค่บิดแล้วก็สามารถตึงโซ่ได้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานจริงกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเติมน้ำมันหล่อลื่นโซ่ก่อนนะครับ โดยตัวนี้จะมีระบบปล่อยน้ำมันอัตโนมัติด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองกับไม้ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หก นิ้วนะครับ มาลองกันเลยครับ ต้องบอกว่าสำหรับไม้ หก นิ้วเนี่ยสบายๆเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองโค่นต้นกระถินเทพาดูนะครับสำหรับต้นนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะประมาณ สี่ นิ้วนะครับสำหรับวิธีการตัดไม้ยืนต้นนะครับ ผมก็จะสังเกตทิศทางลมแล้วก็การเอียงของต้นไม้นะครับ ผมก็จะตัดฝั่งตรงข้ามของทิศทางลมแล้วก็การเอียงของต้นไม้สำหรับต้นไม้ สี่ นิ้วนะครับก็สามารถโค่นและถอนได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ต่อไปผมจะมาทดลองกับไม้ที่มีขนาดใหญ่เกือบสุดบาเลื่อยเลยนะครับ ถึงแม้ว่าไม้จะมีขนาดใหญ่จนเกือบสุดบาเลื่อยนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ตัดได้อย่างสบายๆเลย ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่ควรมีติดบ้านไว้เลยนะครับสำหรับใครที่อยู่บ้านสวนหรือว่าต้นไม้ที่บ้านเยอะนะครับ เหมาะเลยตัวนี้นะครับ กระทัดรัดน้ำหนักเบาและที่สำคัญเลยนะครับ เสียงรบกวนน้อยมากนะครับ หากสนใจสามารถกดดูที่ตะกร้าด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามพิกัดที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผม คลิปหน้ามีอะไรดีๆน่าสนใจเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ